แน่นอนครับมีผัวมีลูกหมดแล้วนะฮะ
หาดู
ใจแอนนะใจแอน แบบกดเนี่ยนะ
ดูเด็กนั่งจะเล่นขี้มูกตัวเองนะเนี่ย โอ้
มีปะล่ะ มีกูหมื่นป่ะแบบเนี้ย
พอดีเลย
ไปดู
พอดี
เนสแชร์มาถาม
ครับครับไม่พี่ผมรับเต็มเต็มผมรับสี่แสนกว่าแล้ว ใช่
ฝั่งโน้นน่ะมันอยู่ มีให้สักหมื่น เมตรมึงหลา
พี่ พี่ทักหาไอ้บุญห่อ บุญห่อรับรับไม่อั้นอ่ะมีให้ล้านห้า
ตอนเนี้ยเหรอ
ใช่
ราคามันมันราคาเสมอราคา
น่าน่าจะเยอะแล้ว
ห้ามหน่อยฮะน้ำหนักตัวเยอะไม่ดีฮะเพื่อนๆต้องอย่าแดกเยอะเราดีนะทำให้ตัวอ้วนนะอ้วนแล้วทำอะไรไม่ดีนะอึดอัดไปหมด
ห้าสี่ ใช่โทรหาแบงค์เลย แบงค์แบงค์รับอยู่ ไม่รู้อ่ะพี่ลองเดินดูดิถามเลยแบงค์แบงค์รับอยู่แล้ว
เฮ้ยชีวิตขาดหวานไม่ได้จริงนะ จะแดกก๋วยเตี๋ยวแดกที่อะไรก็แล้วแต่ต้องมีหวานเฮงเฮงฟัน
เข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์เลยครับ
ง่วงยังวะเฮง ง่วงแล้วนะ เออพ่อกูอยู่ไหน พยักหน้าตลอด พ่อเฮดโทอ่ะ
หายยังครับหายไหมหายไหม
ฮะ พรุ่งนี้มึงไปไหน เฮ้ยคุณไปงานที่หนู แหม
ชัดยังชัดยังครับชัดยังชัดยังโอเคครับรู้เรื่องเสียงดีนะ เสียงดีภาพชัดกดหนึ่งให้ผมหน่อย
เชิญพี่แทนกับพี่ศักดิ์ครับหรือว่าพี่ศักดิ์กับพี่แทนครับผม
ดู เดี๋ยวดูครับชัดมากครับไม่เอาพี่เดี๋ยวหิวน้ำ
ข้อสูตรเฮดทูครับเฮงสุพรรณสั่งได้ที่บ้านปูนครับผม รอประมาณสามปี โอ้โห รอไม่นานครับ
โอเคครับโอเคครับเมื่อกี้มันมีคนมากดเข้าขอเข้ากล้องครับแม่งลวนมาเลยอะ
ดังกับผมแน่นอนดังกับเฮงแน่นอน แค่ทักหาเฮงไม่ตอบไม่อ่านนะ นะ นะ เออไม่ต้องสั่งอะไร เออ เออสั่งเลยสั่งเลย วัยรุ่นป้ายเหลืองเออชักเลยฮะไอ้หนุ่มจินเต็งกูชักเลย เอกกี้แม่สายนนท์รีเทสกันทุกคืนสะพานมหาเจษฎาบดินทร์ เขาสร้างไว้เพื่อโทรคมนาคมไอ้พวกนี้เอาไปเทสรถกันทุกคืนเลย ไอ้ตีอีกตัวนะที่สี่นะที่สี่อะไรนะแก๊งนี้นะเทสเมืองนนท์ทุกคืนเลยเวฟเวฟ จริงไลฟ์ไลฟ์หมดไปเลยไลฟ์หมดไปเลยเออในสนามเราปลอดภัยอยู่แล้วเราไม่ได้ปิดถนนแข่งนะฮะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรงั้นไม่เป็นไรก็ได้
ไลฟ์หมดไปเลย
เดี๋ยวเดี๋ยว
ใช่
เออเดี๋ยวเดี๋ยวมึงไอ้นี่เดี๋ยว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 มึงกดเข้ากล้องนะ
เออ ใช่หมูป่า
โอ้โห มีมอไซค์ป่ะยืมมาดิ ยืมมอไซค์ขี่ยืมไม่ต้องเดินยืมมอไซค์มาเลยบอกพี่บอกบอกบอกพี่แอร์ก็ได้ยืมยืมมอไซค์ขี่มา ไอ้เหี้ยจะได้เอา power bank ไม่ให้เดี๋ยวตอนตอนรถจะวิ่งอ่ะตอนรถจะวิ่งเดี๋ยวกูมึงกดเข้ากล้องมาแล้วมึงก็ถ่ายท้ายเส้นให้กู เออเออพี่อยู่ตรงตรงไฟอ่ะ ใจเย็นครับใจเย็นครับอย่าเพิ่งเข้ากล้องตอนนี้ครับเดี๋ยวมันกระตุกครับเดี๋ยวเดี๋ยวรอตอนวิ่งครับ
เจอมาเยอะเลยพวกเราไฟไม่ตัดแล้วมานั่งใช้กล้องเดี๋ยวทะเลาะกันอยู่
ทำทำไมนานจังพี่
ตอนนี้ไฟไม่ตัด
เซ็นเซอร์เสีย
รอไฟเยอะ
เย็ดลู
เดี๋ยวเพิ่งเจอ แอล เอส ลูก ซี บี อาร์ หรอก
รอไฟเดียวตอนนี้
นะวาว เอฟ โอ ลูก ซีบี
คนเร่งเยอะเยอะอยู่ไง
ทับสิบสามไอ้เหี้ยนั่น
ใช่พี่ ปล่อยมือเดียวเดี๋ยวเหมือนข้าวที่ที่ที่สุราษฎร์อ่ะ
มันดูไอ้เหี้ยดูโง่งามอยู่นะ ทำ
ปล่อยไฟได้
เก่าที่ทำของ
ครับพี่
ปล่อยไฟได้
เติม
แต่มันไม่ตัดไงพี่
แอล เอส ลูกซีบีทับสิบสาม
ใช่เดี๋ยวเหมือนข้าวสุราษฎร์อีกโอ้โหเถียงเถียงกันใต้ห่าเลย
วาว โอ้โห คาบูทีเนี่ยชอบตัวเพชรโหนลำลูกกาเนี่ยไอ้เหี้ย หน้าแม่งแบบแต่ใครไม่เคยดูไปดูนะต้องเฟซว่าอะไรวะ ยูทูบเนี่ย แอล เอส เนี่ย ไอ้เหี้ยเล่าเป็นจริงเป็นจังเลยแต่กูเกลียดไอ้คนถามไม่ก็ถามแม่งเลยนะ
ตอนนี้เซ็นเซอร์ท้ายแท็กมีปัญหานะครับก็รอกันไปครับ
ขณะนี้อากาศเย็นลงครับลดลงอยู่ที่ประมาณยี่สิบสามองศาครับ
ตัดแล้วพี่
เดี๋ยวปีหน้าครับคลิปน้ำไม่อาบจะเปลี่ยนชื่อเป็นคลิป
เซ็นเซอร์ตัดแล้วครับรอสักครู่
คลิปอะไรดีฮะ เจอเส้นรอบเมืองโอ้โหอายะเหรอ โอ้อันธพล
ตัดแล้วตัดแล้ว
เซ็นเซอร์ตัดแล้วครับเตรียมรถแล้วครับ
คุณคือหนึ่งในนั้นนะผมบอกให้ โอเคครับท้ายแข่งเชียร์คนนะฮะเชียร์คนครับเชียร์คนเชียร์พื้นที่ฮะ
ออกหลังเส้นเลยครับออกหลังเส้นเลย
เอาละครับพ่อแม่พี่น้องที่กำลังไปทุกท่านครับ
มาแล้วมาแล้วกดไลค์กดแชร์ไปกดไลค์กดแชร์ไป กดไลค์กดแชร์ไปพร้อมแล้ว
แข่งศักดิ์พระรามเจ็ดกับท่านแทนลาดหลุมแก้ว
วัดอยู่อยู่ไหนอะ
ฝั่งโน้นหลังเส้นขาวเลยครับหลังระวังระวังระวังหลังเส้นขาวหลังเส้นขาว
รถวิ่งกลับไปเลยรถจะวิ่งแล้วแบตเหลือกี่เปอร์เซ็นต์
เดี๋ยวเช็คชื่อคนที่เล่นกับกูก่อน
โอ้โหแล้วของ
เนี่ย
หลัง
ของ
รองาน
เส้นขาว
พี่แอร์ของพี่
ลงมาแล้วกัน
เลยครับหลังเส้นขาวเลย
แอร์ก็ได้ มึงมึง
หลัง
แมน
ยืมโทรศัพท์พี่แอร์มาเลย
เส้นขาวเลย
เส้นเฟรม
ยืมโทรศัพท์พี่แอร์มาแล้วมากดเดี๋ยวพี่เปิดให้กดไอ้เขียวๆขอเข้ากล้องอ่ะ
ตูน เอกนนท์นุชทองหกนุก ตั้มเปีย
วิ่งเลยวิ่งเลยรถจะวิ่งแล้ว
เบิร์ดช่างเบิร์ดน็อตลือลั่น โอเคนี่ราคาห้าสี่ นะฝั่งของพี่ชายก็มีเก่งมีบอลดาวเรืองมีสุปรีสมีกุ้งจังสี่สามชุดครึ่ง มีจอยอ่าจอยจ่ายแล้วนะครับ บอย บอยน้าบอยหนวดนะครับ แปดแปด
แชร์เลยครับรถจะวิ่งแล้วครับ
ไปไหนแล้วนะบอยนะบอยอยู่โอเคนะบอยรู้เรื่องนะฮะ แล้วบอยสิบสิบห้าสิบห้าชุด
เข้ามารับชมแล้วกดไลค์กดแชร์เลยครับ
ตบแดงและตบดำต่อเลยนะน้องบอยเนี่ยเป็นลอนนี่โอซูลิแวน
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยครับ
พูดถึงลอนนี่โอซูลิแวนเนี่ยแม่งเป็นยอดมนุษย์อุลตร้าแมนนะคนที่จะแทงสนุกหลับตาแทงยังลงเลย แม่งเก่งมากเลยนะลอนนี่โอซูลิแวนเนี่ย
โอ้
โทษครับแอร์โทษโทษโทษ เอา เออขอบคุณมากสปตลาดสีผมไป ภูทับเบิกเพราะว่าทริปเพราะว่ารถ X-Max เลย
ขอบคุณครับพี่ตุ๊กขอบคุณครับขอบคุณทุกท่านที่กดไลค์กดแชร์ครับ
ลืมบอก ใช่ อ่ะเอาละครับคู่นี้คู่พิเศษครับ
การเล่นเชียร์ทำเลย แพ้โอ้ยแม่
ยืมยืม X Max พี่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 เด่นมาเลย พี่เด่นอะ X Max อะ ไม่มีไม่มีใครอยู่เลยเหรอ โหยเฮีย
ครับลูกพี่
เออเออ โทษนะครับ รถใครวะเนี่ยยืมก่อนละ ขโมยแม่งเลย เดี๋ยวไปท้ายแท็กแป๊บนึงครับจะได้เห็นภาพท้ายแท็กกันนะครับเดี๋ยวเอาเอาเอาที่ชาร์จแบตไปให้ท้ายแท็กก่อน เดี๋ยวมาท้ายแท็กสักครู่ครับรอสักครู่ มึงกดเข้ากล้องมาเลย
แล้วยืนฝั่งไหน
ยืนฝั่งนี้ดิ ยืนตรงท้ายเส้นเนี่ยถ่ายตั้งแต่นี้เข้ามาเลย ลองกดเข้าดิพี่เปิดคำเชิญให้ ช่างแอร์มีให้ล้านหนึ่งครับ มีช่างแอร์ให้ล้านหนึ่งครับ หัวล้านนะครับ รอสักครู่รอครู่มีท้าย track ให้ดูแล้ว
เข้ามาหลังเส้นนะตอนนี้เมื่อกี้เช็คสายไฟนะผมดูเลย สามร้อยเมตรแล้วนะตอนนี้ เอาละครับ นาทีระทึกใจครับพี่น้องครับใกล้แล้ว ตรงนี้ห้ามนั่งเพราะว่าบังไฟนะฮะ แต่ที่นี่เป็นไฟ
หาน้ำกินก่อนเว้ยไม่ไหวแล้ว ยังไม่ได้วิ่งยังไม่ได้วิ่ง
โอ้โหพี่น้องเรายาวไปถึงโน่นแล้วนะทะลุร้อยเมตรนะครับ
เดี๋ยวหาน้ำกินก่อน
สุด track ครับอย่าข้ามนะครับไม่ข้าม track แล้วนะครับพี่น้องเรานาย track นะครับ นะอยู่ track ไหนนั้นเลยนะครับขอบคุณมากนะครับ
พี่ โอ้ยรอดตายแล้วน้ำขวดนึง
สายเส้นครับตัดไฟหน่อยครับสายเส้น
ไม่มีใครซื้อน้ำให้กินเลย
เอาไฟตัดครับ
สวัสดีครับเจ๊ โอ้โหเดี๋ยวไปไลฟ์สดก่อน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปไลฟ์สดก่อน วัดกดขอเข้ามาเลยวัด กดกดขอกล้องเข้ามา กดขอกล้องเข้ามาเลย
ฮัลโหล หนูอยู่ฝั่งที่ผู้ชายผู้ชาย
เดี๋ยวมีบรรยากาศท้ายแท็กให้ดูครับ
แปลกนะผู้ชายเนี่ยเวลาเจอผู้หญิงเนี่ยเวลาเดินเนี่ยไม่ค่อยมองหน้ามองนมก่อนเลยอันดับแรก ซึ่งหนึ่งในนั้นก็เป็นผมนะ
เฮ้ยคนอื่นอย่ากดขอเข้ามาดิ
ถ้าเจอนมโตเนี่ยโอ้โหชะงักพัดเลย นะ ไม่ครับผมไม่มองโอ้โหมึงก็เรื่องดีๆทั้งนั้นนายคืน แหมแล้วมึงไม่มองอ๋อ แล้วก็เทศกัน เรื่องปกติอยู่แล้วนะผู้ชายเวลาเจอผู้หญิงสวย
วัดวัดกดเข้ามาใหม่
ก็ต้องมองมองนมก่อน มันนมใหญ่เนี่ยไปเอาเหอะเดิน
เมื่อกี้ตรงนี้เขาเรียก
ก็ธรรมดา
อะไรแล้ว
เรื่องจริง
แจ๋ว
โอเค
ชัดไหมชัดไหม
มีท้ายเส้นให้ดูแล้ว
ทองแตงไทย
ชัดไหม
เขาหนามนทำไมเป็นคนหลายใจ ใครล่ะใครล่ะ โมเองไง จากตรงนี้ อีดาทอง มันนกล่อง
โอ้โหชัดแจ๋วเลยว่ะ
ฟักทองแตงไทย
ไม่ไม่มีตังค์ซื้อระบบ
ตั้งเลย
live streaming พี่เอางี้ก่อน
โอ้ย
<laughs>
น้องน้องน้อง น้องเก็บ
สองพันกว่าที่ผมปิดปิดไลฟ์เปิดใหม่
นี่น้อง น้องพูดไม่ได้ดีนะทั้งทั้งสามคน อะไรก็ได้อย่าไปพลาดโดนในคนนี้เลยนะ นะ มาเครื่องมาแล้วนะ โอ้โห
เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยครับ มีทั้งหน้าเส้นและท้ายเส้น
บรรยากาศหน้าพระสนาม
ไม่เป็นไรครับ
โอ้โห
อาจจะไม่ค่อยชัดแต่ดู
พี่มึงดีมากเลยนะ
ดูแล้วรู้เรื่องก็พอแล้วครับ มีให้ดูดิให้ดู
อาร์ต
ครับ
มองอะไรไหมอาร์ต
เฮ้ย โอ้โห
ไม่มั่นใจ
เดี๋ยวบังก่อน
เช็ดกล้องละเช็ดกล้องให้ละ กล้องไม่ค่อยดีด้วย
นะตั้งแต่หน้าเสาไฟมาเลยนะครับถึง center นะครับผมรบกวนจริงๆนะครับต้องขยับให้หน่อยนะครับเพราะตัวขี่ขอเองนะตัวขี่ไม่เห็นนะฮะ
เดี๋ยวปักหมุดก่อนปักหมุดก่อน
ช่วยลดความกดดันตัวขี่หน่อยนะครับ เผาเร็วๆครับคน โอ้
เซ็ตเซ็ตเซ็ตให้อีกรอบเซ็ตให้อีกรอบ
เอาเอาเอาอย่าไป
น่ารักทุกคนเลย เลือกไม่ถูกเลยตาลายเลย เดินมาสามคน
ครับ ให้คนออกหน่อย
หายแท็กโทรศัพท์กากครับ
ไปออกมาหมดได้หาเลย
ตรงไหนพี่
นะเสียงเสียง
หายแท็กโทรศัพท์กาก
โอเคฮะ
คนจริงๆต้องต้องขอบคุณพี่บีด้วยนะพี่ป๊อปนะปกตินะฮะ งานนี้ต้องจบตอนไหน
เที่ยงคืน
ครับพี่บีใจดีครับตอนนี้เลทมาให้เกือบตีสามแล้วนะครับ
ฮะ
ก็ตอนนี้จะตีสามแล้วครับเดี๋ยวคิดตังค์ชั่วโมงห้าหมื่น
หาย แบ่งแบ่งนะพี่บีชั่วโมงละหมื่นพอ
เช็คไฟทีขอไฟที
น้อง น้ำน้ำน้ำ นะ ก็ถาม
ฝากฝากปักหมุดด้วยครับ ฝากที่ปักหมุดด้วยครับ
มานานเหรอ
ฝากไลน์ฝาก add ไลน์แอดด้วยครับ
ผมแซวตรงไหนผมถามน้องเขามานานหรือยัง
M star หนึ่งหกแปดแปดครับ
ผมรักมากครับ
เปล่าพี่ชวนชวนไปเล่นเกมพี่ชวนไปเล่นเกม ถ้าถ้าคุณไม่ add เข้าไปนะครับผมก็ก็จะไม่มีสปอนเซอร์เข้าแล้วผมก็จะไม่อยากไลฟ์ให้คุณดูนะครับ ต้องต้องช่วยสนับสนุนผมด้วยนะครับสนับสนุนผมด้วยช่วยผมหน่อยนะครับพี่ add เข้าไปครับโปรโมชั่นนี้บอกว่ามาจากไลฟ์สดหมูป่าครับ โปรโมชั่นเพียบครับ โปรโมชั่นเพียบไม่ใช่แดกเรียบนะครับ
เดี๋ยวก่อนไฟจริงผมจะเช็คไฟอีกหนึ่งรอบครับ
เอามาโอ้โห
โคตรยาวนะ
ไม่ข้ามฝั่งแล้วนะครับสายไฟเราวางไว้แล้วนะครับเดี๋ยวไปดูดีนะครับไปตัดก็ได้
กล้องผมจะพังแล้ว ใช่
ตอนเมื่อกี้นะครับที่เรากำลังไล่สายไฟนะคุณข้ามมาดูรถแว้นกันนะครับ
เข้ามารับชมฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับ
ยี่สิบก็ตีมันบางคน
ได้แล้วได้แล้วได้เรียบร้อยแล้ว
รอรอด่านเลิกครับตีสาม
ไม่แล้วต่อยผม
ด่านเลิกแล้วก็เทสพอดีครับตีสาม
นุเอ้ยนุนุโอเค
สามสอง
ไปยืนนานน้องเดี๋ยวเมื่อยนั่งบ้างก็ได้
ท้ายเส้นถ้ารำคาญกูพูดก็เบาเสียงเอานะครับ พร้อมนะครับ
อ่ะฮะ โอ้ยหน้ากระโดดไม่ทันเลยให้ยืนเนี่ยแหละดีแล้ว
ชอบชอบ
จริงพี่ของพี่ไม่ถูก
แทน พี่วางไหนกันพี่ พี่วางไหนกัน
หัวล้านดิสัตว์หนึ่งล้านเลยมึง
สวยมาก ตัวใหญ่ก็สวย
ตอนนี้ก็ระวังฝั่งขวานะครับเซนเตอร์เว้นช่องให้ด้วยนะครับ
น่าจะ ซี ดี อาร์ ห้า
พี่ป๊อก ต้องยืนตรงนู้นเดี๋ยวพี่ พี่มายืนอะไรเงี้ย
ของฝั่งทัดทานมีใคร
เอาเอาเอา
ของฝั่งทัดทานมีใครขึ้นไปยังเอามีแล้ว
จะวิ่งนะครับ
ฝั่งที่ผ่านมีใครขึ้นไปยัง
กดไลค์กดแชร์ไป
มีแล้ว
เอาเยี่ยวใส่ขวด เย็ดลูก โคตรเอา ท้ายเส้นนะครับท้ายเส้น
อืม
ยังไม่มีตังค์ซื้อ เอาเอา
มานะ
ขอสปอนเซอร์หน้าเส้นให้หน่อย
เดี๋ยว
โคตร
ขายังก้าวไม่ทันนิดก็เป็นเส้นกัน
โคตรเยอะเลยหลายตังค์เลยอะ
ขอไปอีกรอบครับ
ตัวส่งเดียวเจ็ดหมื่นกว่า
เก็บกล้องมาแล้วด้วย
อะไรมา
นะครับกราบเรียนพี่น้องทางเชียร์ทุกท่านนะครั้บ
งานเชงเก็บกล้อง โอ้ตายแล ว
รถปล่อยออกไปแล้วอย่าเทลงมาในแท็กนะครับเพราะเดี๋ยวไฟมันไม่ตัดนะฮะและเดี๋ยวไฟไม่ตัดปุ๊บมีปัญหาแน่นอนนะครับท้ายเส้นนะครับ
แบตหมด คนอ่ะคนน่ะแบตหมด
อย่าเทลงมา อย่าเทลงมา
อ่ะที่ลงไปเลย
เอาแล้วเว้ยไล่กาดหนีแล้วเว้ย
ลงไปเลยครับ ดูคนดีกันนะ
เอาเว้ย
ก้าวขายังไงไว้แบงค์สองข้างพร้อมกันกูหงายท้องกันดิ จะให้กูเช็คยังไงล่ะ
มาดูครับศึกแห่ง พระรามเจ็ด
ต่อไป
หายเส้นนอนแล้ว
ครับพี่
หน้าไฟอย่ายืนเลยนะครับหน้าไฟ
ทุกคนอยู่ในนี้คือสักขีพยานในคู่พิเศษคู่นี้ครับ
เอาเร็วคนดูหายไหนหมด กดไลค์กดแชร์หน่อยเร็ว
ของมันลง
ถือว่าสุดยอดคนครับผม ขณะนี้เวลา
รอ ตัดแค่ตัดพร้อมกันนะ อาเกียร์ไฟเลยนะครับเกียร์
แม่งเอาไปนอน
ขอไอทีก่อนตอนตัว
อย่าลืมนะครับฝาก ด้วยครับปักหมุดครับ เอฟ ตาหนึ่งหกแปดแปดครับคุณเคยเห็นไหมใครไลฟ์สดคุณหน้าเส้นท้ายเส้นไม่มี
เอาละครับ
มีผมคนเดียวกดไลค์กดแชร์ไป เออ สิ้นสุดการรอคอยพ่อแม่พี่น้อง ศึกแห่งศักดิ์ศรี ช่างแทนลาดหลุมแก้วซ้ายหน้าจอขวาหน้าจอ ศักดิ์พระรามเจ็ดเป็กม่วงฉัด สิ้นสุดการรอคอย ไม่คอยก็เรื่องของมึง
เอาละครับพร้อมนะครับพ่อแม่พี่น้องที่เคารพครับสำหรับคู่นี้ ต้องติดต้องดีพักต้องเล่น
เอา เอฟ ซี ช่างแทนหัวใจหน่อย เอาเร็วใครเชียร์ช่างแทนหัวใจมาหัวใจมา
ทางจากพระรามเจ็ดพบช่างแทนลาดหลุมแก้ว โอ้โหตอนนี้โทรศัพท์ถูกล็อก
วิ่งรันเดียวครับรันเดียวจบรู้เรื่อง
ท่านผู้ชมครับเวลาจะปล่อยรถแล้วนะครับอย่ากระดุกกระดิกนะครับ อย่าทำอะไรก็แล้วแต่ที่ทำให้สมาธิตัวขี่นั้นเสียนะครับ ขอบคุณมากนะครับขอบคุณ
ท่านเลยครับ อย่าเทลงมานะครับ อย่าเทลงมานะครับเดี๋ยวไฟไม่ตัดนะครับ กองเชียร์ มานะครับ เวลารถแตกไปแล้วอย่าเทลงมานะครับ กติกาการแข่งขันทั้งสองทีมทราบกันดีอยู่แล้วนะครับ เอาละครับ โอ้โห ใจนี่
พร้อมแล้ว ซ้ายหน้าจอแทนลาดหลุมแก้วเอ็มซิงเอ็มเหยินสุพรรณบุรีขวาหน้าจอศักดิ์พระรามเจ็ด เป็กม่วงฉัดมาดูใครจะพันแทนไปแล้ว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 
มาเลย
ไปแล้วใครซ้ายขวาซัดแทนซัดแทนซัด แทนลาดหลุมแก้วขวาชัย ช่างแทนลาดหลุมแก้วคว้าชัยไปคอง เด็ดโลก ขนลุกเลยสัตว์ดูเลย ขนลุกเลย
ยอดครับคือดี คุณแม่รถท้ายรถแข่ง
โอ้โห
ด้วยคนดูเปิดทางให้รถแข่งกลับมาด้วย
ขนลุกเลยพ่อแม่พี่น้อง
คนดูครับอย่าข้ามครับให้รถแข่งย้อนกลับครับรถแข่งย้อนกลับลงนะครับช่วยช่วยลงครับ
ก็เยอะเหมือนกันนะ สองจุดอ่ะ
อ่าอย่าขวางแล้วอย่าให้ทุกคนครับนะครับกลับบ้านโดยสวัสดิภาพนะครับกลับบ้านโดยสวัสดิภาพเลยนะครับไม่มีแล้ว
เดี๋ยวจัดการให้นะครับพี่ ครับผมครับผมไม่เป็นไรไม่เป็นไร มาแล้วครับแทนลาดหลุมแก้วเอ็มเหยินสุพรรณบุรี
พี่อย่าเพิ่งตัดไฟพี่อย่าเพิ่งตัดไฟ อย่าเพิ่งตัดไฟอย่าเพิ่งตัดไฟ ต่อไปหน้าเบอร์โทรหนึ่งโอเคครับ
เรียบร้อยครับเป็นที่เรียบร้อยอย่างเอกฉันท์ครับช่างแทนลาดหลุมแก้วเอ็มเหยินสุพรรณบุรีคว้าชัยไปครองครับ
ลุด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 
เป็นกำลังใจให้กับผู้แพ้และยินดีกับผู้ชนะครับ
บินบินบิน
อย่าลืมครับทุกท่านฝากงานไว้ด้วยนะครับพรุ่งนี้นะครับงานโซไซเคิลครับ รายการโซไซเคิล by หนูลำลูกกาสนามแข่งรัศมีคลองสิบสี่ครับในวันพรุ่งนี้และวันจันทร์ครับ
พี่ป๊อกพี่ป๊อกไปไหนครับพี่ป๊อก
สองวันแว้นฟรีตลอดวันครับ
ป๊อกบ้านบึง พี่ป๊อกพี่ป๊อก
และ และอีกหนึ่งงานครับรายการทางยาวครับ เอ็น จี โอ Racing Thailand on Tour สัญจรสนามสุราษฎร์ธานี ระยะทางเจ็ดร้อยห้าสิบเมตร
ขอให้ทุกท่านได้ทำจากโดยสวัสดิภาพนะครับขอบคุณที่ร่วมงานกันวันนี้นะครับจบการแข่งขันอย่างสมบูรณ์และเป็นเอกฉันท์
สนามสุราษฎร์ วัยรุ่นทางยาวรอกันได้เลยครับ คู่เชงเงินล้าน ห้าคู่ครับ รอกันได้เลย แล้ว ฝากติดตามครับ เอ็ม เอ็ม ซี เก้าสิบ ครับพี่นันพระรามห้าครับ พี่บอย อยู่เนี่ยอยู่อยู่ในแท็กครับ โอเคโอเคครับเดินไปครับ นะครับฝากติดตาม Facebook ของผมด้วยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดติดดาวกันไว้เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับแล้วฝากติดตามนะครับช่อง YouTube ของผมนะครับหมูป่าโปรดักชั่นนะครับพิมพ์ภาษาไทยว่าหมูป่าโปรดักชั่นนะครับฝากกด Subscribe กดติดตามกดกระดิ่งกันด้วยนะครับเดี๋ยวจะทำคลิป YouTube ต่างๆนะครับช่าง ทีมแข่งต่างๆรายการแข่งนะครับไปลงให้ได้รับชม ได้รับดูกันนะครับทาง YouTube ด้วยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับขอบพระคุณทุกท่านที่ ขอบพระคุณทุกท่านนะครับ ที่เข้ามาติดตามไลฟ์สดทุกไลฟ์นะครับ หรือกดไลค์กดแชร์ต่างๆนะครับ ขอขอบพระคุณทุกท่านครับ นะครับฝากติดตามด้วยแล้วอย่าลืมครับ ไลน์แอดที่ผมปักหมุดไว้นะครับ M Star หนึ่งหกแปดแปด นะครับ แอดไลน์แอดเข้าไปครับมีโปรโมชั่นดีๆนะครับบอกว่ามาจากไลฟ์สดหมูป่านะครับ
รถตรงครับรถ
จะมี จะ จะ
รถคลองหกก็ได้เลย
จะมี จะมีนะครับโปรโมชั่นดีๆให้นะครับ จาก ทาง ไลน์แอดนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ และแอดไลน์แอดและติดตามหมูป่ากันด้วยนะครับ ฝากติดตามกันด้วยนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับ แล้วพบกันใหม่ครับในวันพรุ่งนี้เดี๋ยวจะมีการไลฟ์สดนะครับ รายการโซไซเคิล by พี่หนูลำลูกกาสนามแข่งคลองสิบสี่นะครับ สายแว้นนะครับ สายแว้นสายแข่งเข้าไปรับชมไปรับดูกันได้นะครับ ที่สนามแข่งรัศมีคลองสิบสี่นะครับ หรือหน้า เฟซบุ๊ก ผมนะครับ จะไลฟ์สดให้ชมนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับ พูดวาจาใดนะครับ ไม่สุภาพนะครับ ไม่ถูกใจก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ ขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามครับ แล้วพบกันใหม่สวัสดีครับ